วันนี้จะมาตำส้มตำให้ดูนะคะ ตำขนมจีนไม่ใช่ส้มตำนะอันดับแรกก็ใส่พริกที่เรา ปั่นไว้เนาะ ไปก็ พริกมาลงก็เอา น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป หนึ่งทัพพี ก็จะเป็นน้ำตาล อันนี้น้ำหอยดองนะคะนี่หอยดอง มะเขือเทศ ก็ มันเปรี้ยวน้ำหอยดองอยู่แล้วแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกไป นิดนึง ก็ น้ำมะนาวขวด เพราะไม่กินไม่กินเปรี้ยวก็ใส่ไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วย ผงนัวนะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะแล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะ อืม นี่ทีเด็ดที่ตำส้มตำอร่อยก็คือ ใส่น้ำปูนะจ๊ะ สีมันจะได้แบบ นัวๆเนาะ อืม โคเล่โคเล่ โคเล่มันเข้ากัน ปรุงรสชาติแล้วก็ซิมเบิงว่ามันแซ่บบ่แซ่บ อืม ต่อไปก็ใส่เครื่องนะบัดนี้ เครื่องก็จะมี ปูดอง ปูดองปูแป้นดองหอยแครงหมูยอเนาะอยากอยากกินอิหยังก็ใส่ลงไปตามใจชอบเฮาเนาะ ก็ ปูม้า ก็ตำนะจ๊ะ โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน รอบนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำ น้ำกระเทียมดองนะเพราะว่าหมด มันบ่นัวก็ใส่ปลาแดกลงไปอีกเพราะว่าเราต้องใส่ข้าวปุ้นลงไปพร้อม อืม ใส่ขนมจีนลงไปนะจ๊ะ ขนมจีนเหนียวนุ่ม สตอ ผักหอมเปรย์ หรือผักชีใบเลื่อยหรือ ก็ยั่วให้มันเข้ากันนะบัดนี้เนาะ อืม แบบโคเลโคเลเอาเนาะอย่าไปตำแรงเดี๋ยวข้าวปุ้นมัน ขนมจีนมัน เละเนาะอืม ก็โคเลเอานะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปูแป้นจะไข่ทุกตัวนะปูแป้นปูแป้นเกาหลี ทุกคน บักฮุงมันแพงอะกินกับปุ่นเอาเนาะอืมอยู่เมืองนอกเมืองนาแก้ขัดไปเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะคะ ตำขนมจีน แซ่บ